ศไทยแฟนเพลงต่างก็รู้จักเป็นอย่างดี วันนี้เขามาแล้วครับพร้อมกับความน่ารัก ในนามบักแซกชุมแพ มาหามาคำแพง
ครับผมก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่อ้อด้วยกันแล้วกันนะครับผมมา เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออายเจ้าให้เขาหมดใจหมดอาย อายก็ยอมตายเจ้าดีคือกัน ของหากสองคนลด โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรับเอา อายบ่สมน้องก็คือ ว่า บอกกันมาวันแล้วก็บ่ได้ใจนะวันแห่ลงดักกระดักที่นั่งไว้บ่ได้ แฮปปี้ปานใดแฮปปี้ปานใดเจ้าก็บ่ซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยามสาก็บ่อยากไกล หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยิน บอก เป็นจังใดนอกความหักปานถือกับดักหากหัวใจ ติดกับดักหากคนเดียว ออกบ่ได้ โอ้ ก็ร้องได้ก็ร้องช่วยกันนะฮะ เลยรู้สึกว่ากินเบียร์ช้างไปแล้ว ตาได้ร้อนจะลายๆแล้วนะฮะตอนนี้ มองไม่เห็นคนข้างล่าง ไอ้คงทำได้แค่รอถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมที่ฉันยอมให้หัวใจ พังสั่งเดินสั่งสั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดตัวเองโอ้ยยามเหงา เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่าง นั่งจอกออยู่เทียงนา เบิ่งเขายางผ่านไป บ่แม่นมาวันแล้วก็บ่ได้ใจนะว่าแท้ลงดักดักใจนางไว้บ่ได้ แฮปปี้ปานใด แฮปปี้ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสะก็บ่อยากไล่หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่สุดท้าย บ่แม่นมาวันก็บ่ได้ใจนะ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากๆเลยโตข้างหลังนะฮะ ที่เราช่วยกันกระหึ่มเลยนะ ดังห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยังสาก็บ่อยากลายหากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยิน บ่ รอเจ้าอยู่เด้อ ไม่ ลำ ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับเสียงตบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดกราดที่ดังสนิทด้วยกันแล้วกันนะฮะ
ดังสนั่น
ครับ
เออ
ครับวันนี้ก็นะครับก็ถือว่า เป็นแขกผู้มีเกียรติมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับที่มาร่วมงานวันเกิดของพี่อ้อนะครับก็ขอให้พี่อ้อมีความสุขมากมีสุขภาพร่างกายที่ แข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับสมหวังปรารถนาทุกประการนะครับ ก็วันนี้ นะฮะแซ็คชุมแพจะมาไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนนี้ครับอ่ะพี่เก่งวงเฟรมครับผมขอบคุณมากๆเลยนะ อ๋อไม่ใช่ ล้อเล่นครับ
ใครอ่ะ
ป่าสมชายครับ
อ๋อ
ครับผมขอบคุณป่าสมชายมากๆด้วยกันแล้วกันนะฮะ
เฮียสมชายดินแดง
ใช่ครับผมขายแซ็คชุมแพนะฮะตั้งแต่แซ็คชุมแพตัวเท่านี้เลยฮะ
ขอบคุณนะ โอ้โห
ตั้งแต่เขา
ตัวเล็กขนาดเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมนอนร้องเพลงครับผม
โอ้โหหาตั้งแต่ตอนนอนเลย
ครับ นี่นี่เห็นไหมตลกยังชอบเลยฮะ ต่อไปนี่ตลกจะตกงานแล้วนะแซ็คชุมแพจะไม่เล่นตลกแล้ว
เออ
ขอบคุณคุณป่าสมชายด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็มี หลากหลายศิลปินนะครับที่จะมามอบ ความสนุกเสียงเพลงให้กับท่านผู้มีเกียรติครับคืนนี้นะครับแหมถ้าได้พูดแล้วผมจะไม่ได้ร้องแล้วทีเนี้ยจะพูดยาวเลยทีเนี้ยอ่ะ ในช่วงต่อไปนะฮะเดี๋ยวไปฟังผลงานเพลงต่อไปกันแล้วกัน
จ้า
อาจจะเปลี่ยนแนวจะดอยนะครับพี่น้องครับผม ในช่วงนี้ครับ บอกพิเศษไปทางคุณพ่อครัวคุณแม่ครัวนะครับเป็นก่อนรับเก่าๆของอาจารย์สมจิตบัวทองกันแล้วกันครับพี่น้อง
ทางโน้น
ครับ
เห็นคนสวยไหมล่ะ
โอ้ยเนาะ ดีนะแต่ผมเป็นพี่อ่าดีแล้วครับที่เป็นสองคนนี้ครับถ้าเป็นชุดเมื่อกี้เนี่ยผมหัวใจวายตายเลยฮะ อาจารย์ลงสูงไหมครับเอ้ย กุหลาบ แดง กำลัง อา
อะไรเข้าตา
เสียบตาเห็นไหม
อ๋อ
กำลัง บาน ที่อาย สอง ละมอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้จะได้หลักหาเจ้า ละพี่ขอฝากให้ เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดยามไกล เมื่อ อะไรให้นางหวน ให้ส่งคืนอย่ารอ สาม เอาไป สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอและไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่ คุณเพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวนมเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้า มันคงผ่อนคลาย
ดีมาก โอ้โหเอวดีด้วย นั่นเออ
ใกล้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นางจำนงจือฉันก็ถือดอกไม้มาให้เสียงเก็บบางครั้งเฮาดังเคยกันเคยเอาหัวตัวตากระพังมาสุรา นางจำได้หรือพอเรื่องละบอฉันก็เดินกันพอละวันนั้นจะใคร ว่าใจพี่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถ้าเป็นกระต่ายมาฉันก็ยอมซองบ่ไหนสิบังบ่ไหนจะตะจ้องจังมน กระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจะทาจะลงพื้นดิน
ไอ้หนูรับรางวัลด้วย
สิ่งที่ขอคอยก็ไป
ได้ด้วย
ไม่ให้เสื่อมความ
เอ อ
กุหลาบเจ้าเอ๋ย ขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ช่างเจ้า จงคืนมา ขึ้นมาบ้านละเอิญสร้างบ้านเก่าเป็นตาเจ้าละขึ้นเจ้าอย่ารอไอ้ขึ้นพอเราละสองเดินนาง
โอ้โห
ขึ้นพอเราละสองเดินนางขันจะทำไม่ใช่ส่งเดินนางน้อง
เอาไม่อยู่นะ อ่ะ
ไอ้ส่งคืน เดินนางน้องเออ อุ้ย อันนี้มีจังหวะกันในช่วงนี้นะ เดี๋ยวรอบนี้สามชาติรอบหน้าสามแปดรอบหลังเดี๋ยวจะย้ายสิบเอ็ดกมก็แล้วกันนะฮะ
เฮ้ยไม่เอา อ่ะ
บนสามไปยุคควันตาละน้องเอ้ยพี่มาละนั่งทำตา เป็น น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวยยังยังนั่งตั้งต่างละน้องเอ้ยข้าวจางละข้าวดังอาโมย ยิ้มยังหวานเสียด้วยปากหวยยังมองตามมาแล้วเอาท้อใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแล้ว เจ้าสะจนนาที โอ้แม่มะพร้าวนั่นเดือนทันละน้องเอ้ยมามันเอามาตอนสามสิบ พวกแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูซิ ยังสวย แม่ยังดีกว่าวงผมอีกใช่ไหมตา เอาท้อใครจะเชื่อว่าแม่บุญลืออายุมากแล้วสามสิบยังแล้ว นักแถวสะจนนาที โอ้แม่พาวเนื้อตังละน้องเอ้ยมามันเอามาตอนน้ำสามสิบ ท้องแม่แก้มสองหยิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย มีใครอยู่ถึงหนึ่งร้อยไหมครับ
โอ้โห
อย่าอยู่ถึงเลยครับมันทรมานตัวเองครับผม
ฮ่าฮ่า
เอาแค่หกสิบห้าก็พอแล้วฮะ เอาสามสิบดูสิ ยังสวย ขอบคุณครับผม เอามาฮะเอามาครับผม มามามาดู
เหนื่อยเหนื่อยที่ท่า
เขาไม่ดีได้ยังไงฮะ
อ่ะ
ถ่ายละครตั้งแต่ ตั้งแต่หกโมงเช้า
โอ้
เพิ่งเริ่มตอนสามทุ่มนี่เองฮะ
แล้ว
ครับผม
ปวดเหนื่อย
อ่ะเอาบอกเนี่ย
เฮ้ยทางนี้โอ้ยนี่ก็หาย แม่ยังจะเอาหาย
อวยพ่อระบอตัวอวยพ่อระบอ อวยแล้วเหรอเออแล้วไปต่ออีกกี่งานเนี่ย
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวตีสี่นะฮะเดี๋ยวจะไปร้องที่ขอนแก่นต่อครับผม
โอ้โหเดินทางไกลมากนะ
ครับผม เดี๋ยววันนี้เอาแค่สามงานพอแล้วครับ
จ้าจ้า
ครับปกติผมต้องวิ่งเจ็ดงานต่อวัน
โอ้โห
ครับวันนี้เอาแค่สามงานพอ ครับผมขอบคุณอะไรครับ
ขอบคุณครับแซ็คชุมแพหลานชาย
ครับผม
ครับขอบ
ขอบคุณ